ไบเดนโดนทั้งนอกประเทศ โดนทั้งในประเทศ หลังจากที่พิมพ์แบงค์โดยไม่มีทองมาค้ำประกัน เป็นบทเรียนสำคัญมากนะสำหรับสหรัฐอเมริกา ซึ่งคราวนี้นะโอกาสที่โจไบเดนจะอยู่ไม่ครบวาระเนี่ยมีความเป็นไปได้นะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดสงครามโลกเข้ามาเขาผลักให้เกิดสงครามโลกเข้ามา ก็มีความชอบธรรมเช่นกันที่โจไบเดนจะต้องเป็นประธานาธิบดีสวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าน่าจับตามองเพราะความขัดแย้งในสหรัฐอเมริกากำลังเป็นประเด็นใหญ่รวมทั้งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่ฝรั่งเศสกำลังไปทำการเจรจากับจีน เป็นที่ฮือฮากันทั่วโลกฮะปรากฏว่าทรัมป์ไม่โดนสวมกำไล อี เอ็ม นะฮะขึ้นศาลสู้คดีประวัติศาสตร์กรณีทีวีอเมริกันก็แห่ถ่ายทอดสดเครื่องบินของทรัมป์นั้นลงจอดยังสนามบินนิวยอร์กอย่างคึกคักสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าทีวี network ของอเมริกันนะตั้งกล้องถ่ายทอดสด ภาพวินาทีเครื่องบินของทรัมป์ร่อนลงจอดในสนามบินนิวยอร์กหนึ่งวันก่อนกำหนดยอมเข้ามอบตัวโดยตำรวจลับของสหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้นำเขานะทรัมป์ชาวเวอร์เดินทางไปขึ้นสู่ศาลนะคดีสเตอร์มี่เดเนียลท่ามกลางทีมกฎหมายของทรัมป์พยายามขวางไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปในรายงานข่าวในห้องพิจารณาคดี พบประสบความสำเร็จตกลงนะฮะไม่มีการส่งทรัมป์เข้าห้องขังสวมกุญแจหรือมีการถ่ายภาพแต่อย่างใดในขณะที่ทรัมป์ก็เดินทางกลับที่นิวยอร์กหลังรับทราบข้อกล่าวหาในคดีประวัติศาสตร์สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าทรัมป์บินกลับนิวยอร์กเพื่อขึ้นศาลรับฟังข้อกล่าวหาในคดีฆ่าปิดปากนักแสดงหนังโป๊ขณะที่นิวยอร์กซิตี้ประกาศยกระดับความปลอดภัยและเตือนพวกที่จะคิดประท้วงก่อความวุ่นวายว่าเมืองนี้ไม่ใช่สนามเด็กเล่นให้ใครมาระบายความโกรธเมื่อทรัมป์ขึ้นศาลเรียบร้อยฮะก็โดนอ่วมไป สามสิบสี่ คดีซึ่งทรัมป์ก็ปฏิเสธทั้งหมดฮะในข้อหาจ่ายเงินปิดปากดาราหนัง อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินทางขึ้นศาลที่นิวยอร์กและถูกตั้งข้อหารวม สามสิบสี่ กระทงนะครับฐานปลอมแปลงบันทึกทางธุรกิจเกี่ยวกับการจ่ายเงินเป็นค่าปิดปากผู้หญิงสองคน ไม่ให้ เปิดเผยความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับเขาในช่วงก่อนการเลือกตั้ง นะครับปี สองพันสิบหก ขณะที่เจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมอ้างว่าปฏิบัติการแทรกแซงศึกเลือกตั้ง สองพันยี่สิบสี่ ได้เริ่มขึ้นแล้วในขณะที่ทรัมป์ ก็มีประชาชนของสหรัฐอเมริกาเนี่ย สนับสนุนทรัมป์บริจาคให้ทรัมป์มากกว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกันแล้ว แล้วก็สื่อทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาต่างก็ถ่ายทอดสดกิจกรรม นะที่ทรัมป์มอบตัวครั้งนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่หนุ่มจีนช็อกชายแปลกหน้าบุกห้องโรงแรมกลางดึก มาลูบๆคลำๆนะฮะทั้งแฟนสาวที่นอนอยู่ข้างๆหนุ่มจีนแฉประสบการณ์น่าขนลุกชายแปลกหน้าบุกเข้าไปในโรงแรมกลางดึก นั่งข้างเตียงก่อนใช้มือลูบคลำอวัยวะขณะที่แฟนสาวของเขาก็นอนอยู่ข้างๆหนังสือพิมพ์ South China Morning Post ได้ตีเรื่องราวของนายแซ่หลี่ ซึ่งเขาเล่าว่าเขาไปกับแฟนในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองซีอานมณฑลซานซีเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคมไม่ตกใจตื่นขึ้นมากลางดึก และรู้สึกว่ามีใครบางคนสัมผัสร่างกายเขานะครับและเขารู้สึกว่ามีใครสักคนมาจับร่างกายผมแล้วก็ดึงผ้าห่มผมออก เขาลืมตาขึ้นมาเห็นผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้จักมาจ้องอยู่อยู่ข้างหน้านะใบหน้าของเขาอยู่ใกล้มาก คุณคงนึกออกใช่ไหมว่าจะช็อกขนาดไหนนะซึ่งเขาพยายามต่อสู้ขัดขืนชายแปลกหน้าก่อนผู้บุกรุกจะเปิดประตูออกแล้วก็วิ่งหลบหนีออกไป เขาตัดสินใจแจ้งตำรวจมาจับตัวคนร้ายได้ในอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่รถไฟฟ้าสกูตเตอร์ตอนนี้ต้องโบกมือลาอย่างเป็นทางการสำหรับถนนในกรุงปารีสนะครับ หลังโหวตแบบท่วมท้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าให้เกิดการเปลี่ยนแปลง สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า ผลการลงประชามติที่ถูกจัดขึ้นนะฮะพบประชาชนชาวปารีสสนับสนุนแบนรถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะฮะเช่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลังเป็นเหตุทำให้มีคนจำนวนมากได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวฮะจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ในขณะที่ ใครจะเชื่อ เมืองปืนเถื่อนในปากีสถานมีห้องสมุดนะมีหนังสือกว่า สี่พัน ปกสมาชิกต้องจ่ายค่าบำรุงกว่า ห้าร้อย คน นักเรียนหญิง นานาฮิลวัยเก้าขวบมีสุขอย่างยิ่งที่ได้อ่านหนังสือซึ่งเป็น หนังสือเติมความบันเทิงนะฮะซึ่ง เข้าสู่ชีวิตป่าชายแดนของน้องและ น้องโตขึ้นอาจจะเดินทางไปเรียนหนังสือในระดับสูงๆโดยส่วนใหญ่ประเทศนี้ก็ก็ไม่สนับสนุนให้ผู้หญิงเรียนหนังสือที่ปากีสถาน ในขณะที่ นะฮะสหรัฐอเมริกาก็อัดอาวุธช่วยยูเครนอีก สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเตรียมเตรียมปฏิบัติการโต้กลับ ในฤดูใบไม้ผลิ สหรัฐอเมริกามอบความช่วยเหลือด้านการทหารให้กับยูเครนเพิ่มขึ้นอีก สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งรวมถึงระบบเรดาร์สอดแนมสามตัว จรวดต่อต้านรถถังและรถบรรทุกนะฮะเชื้อเพลิงในขณะที่กองทัพยูเครนกำลังเตรียมพร้อมที่จะเปิดปฏิบัติการโจมตีตอบโต้รัสเซีย ในช่วงฤดูใบไม้ผลิด้วย นะครับในขณะที่จีนร้อง ดับเบิลยู เอช โอ ทำการตรวจสอบสหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรทำการกีดกันส่งออกเทคโนโลยีใหม่นะฮะชี้ละเมิดหลักการค้าโปร่งใสเป็นธรรม จีนร้องเรียนไปยังองค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ให้ทำการตรวจสอบนโยบายจำกัดการส่งออกของเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา และชาติพันธมิตรซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีเป้าหมายในการกีดกันจีนไม่ให้เข้าถึงเทคโนโลยีและการผลิตชิประดับก้าวหน้าโดยจีนมองว่าการกระทำลักษณะเช่นนี้เข้าข่ายละเมิด นะฮะหลักของ ดับเบิลยู ที โอ ที่มุ่งส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมนะฮะโปร่งใสซึ่งตอนนี้ ชาติตะวันตกใช้วิธีการกีดกันทางการค้าอย่างต่อเนื่อง นะครับในขณะที่หัวหน้าข่าวกรองออสซี่ฮะก็ยอมรับเทคโนโลยีอเมริกาตกยุคฮะ ต้องระดมมาสมองสามชาติสู้ปักกิ่งนะครับชี้ ล้ำอนาคตไปอย่างรวดเร็ว สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าหัวหน้าข่าวกรองนะครับออสเตรเลียยอมรับในที่ประชุมซิดนีย์ ไดอะล็อกนะครับถึงอำนาจทางเทคโนโลยีที่เคยอยู่ในมือของสหรัฐอเมริกากำลังหลุดไปซึ่งอเมริกันกำลังขึ้นสนิม จำเป็นที่ทั้งสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษและออสเตรเลียต้องผนึกกำลังในการต่อสู้ปักกิ่ง ที่มีศักยภาพล้ำอนาคตอย่างก้าวกระโดดเกิดขึ้นหนึ่งเดือนหลังจากที่คณะเสนาธิการทหารของสหรัฐอเมริกา คาดการไม่เกิน สิบห้า ปีกองทัพสหรัฐอเมริกาจะ และชาติที่ก้าวหน้าจะกลายเป็นกองทัพ ที่ใช้หุ่นยนต์เป็นหลักในการทำสงครามซึ่งก็อาจจะเหมือนหนังก็ได้นะหุ่นยนต์ลุกฮือขึ้นมาแล้วโลกก็จะประสบปัญหาในภายหลัง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะก็ปรากฏว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ในตลาด ผ้าแห่งใหญ่ ในเมืองหลวงบังกลาเทศฮะปรากฏว่าร้านค้านับพันโดนเผาวอด เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างรุนแรงฮะเผาร้านค้านับพันในตลาดนะฮะเสื้อผ้าแห่งใหญ่กลางกรุง ธากาได้รับบาดเจ็บสิบเอ็ดรายขณะที่พ่อค้าแม่ค้าโอดนะฮะขาดทุนยับ ตุนสินค้าไว้ขายช่วงสิ้นปีนะช่วงฤดูรอมฎอนแต่กลับเกิดไฟไหม้ไม่เหลือเลยทีเดียว เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนจุดบุหรี่ในกางเกงฮะปรากฏว่าเครื่องซักผ้าระเบิด ไฟลุกท่วม นะครับเครื่องซักผ้าในร้านซักผ้า นะแห่งหนึ่งเกิดไฟลุกท่วมหลังมีคนลืมที่ชาร์จ ที่จุดบุหรี่เอาไว้ในกระเป๋ากางเกงสงสัยจะเป็นไฟแช็กนะฮะแล้วนำไปปั่น เคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่อย่างใด นะครับในขณะที่เจ้าพ่อสื่อของสหรัฐอเมริการูเพิร์ตนะครับเมอร์ด็อก ถอนมั่นแบบฟ้าผ่านะครับสื่อสหรัฐอเมริการายงานเจ้าพ่อสื่อรูเบิร์ต เมอร์ด็อกนะครับวัย เก้าสิบสอง ปีกับแอน แอนเลสลีนะครับสมิธถอนมั่นกันอย่างกระทันหันหลังประกาศข่าวการมั่นเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาหมาดๆในขณะที่นักท่องเที่ยวก็เฮลั่นเลยทีเดียวฮะเข้าประเทศญี่ปุ่นโดยไม่ต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องตรวจโควิด สิบเก้า แล้ว ญี่ปุ่นประกาศยกเลิกมาตรการคุมเข้มการเข้าประเทศสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยนับตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคมนี้ไป นะครับนักท่องเที่ยวไม่ต้องฉีดวัคซีนไม่ต้องรอผลตรวจ โควิด สิบเก้า ฮะก่อนที่จะเข้าประเทศนะ ในขณะที่เผยอิสริยยศนะครับของสมเด็จพระราชินีแคเมราปรากฏในบัตรเชิญ พระราชพิธีนะครับ บรมราชาภิเษก สมเด็จพระราชินีนะซึ่งเป็นมเหสีคาเมราจะได้รับอิสริยยศเป็นสมเด็จพระราชินีอย่างเป็นทางการ ในช่วงหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขณะที่มีการเผยแพร่ภาพบัตรเชิญถูกแจกให้กับแขกเหรื่อที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนที่จะถึงนี้ ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจตอนนี้ ประเทศมหาอำนาจต่างๆนะฮะโดยเฉพาะฝ่ายซ้ายไม่ว่าจะเป็นรัสเซียนะฮะซาอุดิอาระเบีย จีน นะครับแล้วก็อินเดีย แล้วก็ประเทศเหล่านี้ก็ได้จับมือกันละ นะครับเพื่อที่จะสู้กับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ตอนนี้กลุ่ม โอเปก พลัส นะที่นำโดยซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียได้มีการขึ้นราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มเบนซิน นะครับทำให้อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกากำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับที่สำคัญทั้งฝรั่งเศสเยอรมนีอังกฤษกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะลำบาก นะครับประเทศอย่างออสเตรเลีย นะครับ อย่างสหรัฐอเมริกานะแล้วก็ ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงนะที่มีการจับมือกันนะซึ่งเชื่อว่าจีนนั้น ก็จะมีอาวุธนะที่ล้ำสมัยซึ่งก็รวมถึงอังกฤษด้วยนะก็จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมานะเพื่อทำการต่อสู้กับทางฝั่งรัสเซีย แต่จนถึงขณะนี้โดยภาพรวม นะครับ จีนก็มีการเอาคืนไปร้อง ดับเบิลยู ที โอ ว่าทางฝั่งของสหภาพยุโรปนั้นกีดกันทางการค้า จีนด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจในสหรัฐอเมริกาสื่อฝ่ายขวา นะครับยังคงโจมตีทรัมป์ นะแต่สื่อไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายต่างรายงานสด การเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่โดนข้อกล่าวหาถึง สามสิบสี่ ข้อกล่าวหา นะครับสามสิบสี่ กระทง นะซึ่งทรัมป์ยืนยันปฏิเสธ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกระแสตีกลับไปทางโจไบเดนคะแนนนิยมของทรัมป์กลับดีขึ้น ประชาชนมีการบริจาคเงินให้กับทรัมป์มากกว่าเจ็ดร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ เสียงในสภาผู้แทนของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นสภาล่างสภาบนนะทรัมป์กวาดเรียบ นะครับทำให้ตอนนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนถึงแม้ว่าจะไปทำการสนับสนุน ฝั่งยูเครนเอาเงินอัดเข้าไปในยูเครนเพิ่มเติมแต่ทรัมป์ยืนยันว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีแล้วสงครามโลกครั้งที่สามจะไม่เกิด นะครับประชาชนโดยส่วนใหญ่สหรัฐอเมริกามองว่าทรัมป์นั้นโดนกลั่นแกล้ง นะครับจึงมีการบริจาคเงินอย่างต่อเนื่องเกมของโจไบเดนกำลังเสียเปรียบนะโดยเฉพาะภายในประเทศในต่างประเทศไม่ต้องถามครับ เกมของโจไบเดนที่เป็นประธานาธิบดียิ่งลำบาก เพราะโดนจีนรัสเซียซาอุดิอาระเบียแอฟริกาบีบ ไม่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เพิ่มราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น นะครับทำให้เป็นปัจจัยหลักๆตอนนี้ไบเดนโดนทั้งนอกประเทศ โดนทั้งในประเทศ หลังจากที่พิมพ์แบงก์โดยไม่มีทองมาค้ำประกันเป็นบทเรียนสำคัญมากนะ สำหรับสหรัฐอเมริกาซึ่งคราวนี้นะโอกาสที่โจไบเดนจะอยู่ไม่ครบวาระเนี่ยมีความเป็นไปได้ นะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดสงครามโลกเข้ามาเขาผลักให้เกิดสงครามโลกเข้ามาก็มีความชอบธรรมเช่นกันที่โจไบเดนจะต้องเป็นประธานาธิบดีต่อไปนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพ เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน